มาเบิ่งพ่อครัวเด้อจ้ะมื้อนี้สิลงมือเฮ็ดเฮ็ดหยังน้อพ่อครัว
ยำสบายนางให้มือปืนสองคนกินครับ มือปืนฟ้าจางสิบสี่ล้านเบิ่งครับ
ใส่หยังแหน่
นี่ครับหอมเขือเทศแล้วก็พริกเนี่ยเผ็ดแท้มือนี้มีเผ็ดแท้เอาเผ็ดแท้มือนี้ครับมีหลายเลยใส่หลายก็แซ่บหลายอ่ะ ครับกับน้ำปลานะครับเสร็จแล้วครับนะครับที่เด็ดครับเผ็ดจนกัดท่อน้ำแตกอะนี่ปลาจางกับพริกป่องครับที่เด็ดไปสวัสดีครับมื้อนี้ผมมีเมนูมามาให้สองเสียกินครับ
ครับ
เอารายงานตัวนี่ซื้อยังครับ
จ้างสิบสี่ล้าน
เอาอันนี้ครับ
รวยสุดโลก
อีกที่ป่องครับ
วิทย์ป่องครับ
อีที่ป่อง
อันนี้คือยำสบายนางครับ อันนี้ผมเฮ็ดเองพอดี
อืม
อืม
มือปืนโลกประจันเป็นอยากกินนะ
ครับผม
เป็นสงกรานต์ยังไม่ได้สร้างอยู่แต่เมื่อคืนนี่เอากินไปละที่มึง
เออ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 อ่ะเออตัวนี้แมวครับเป็นตัวแมว
เอา อ่า เอากินนะฟัง
นี่
เอามันบ่มันบ่มันถึงมันต้องมันต้อง
จับก่อน อ่า เออ
มันต้องกินก่อนนะนะ
นั่งยินก่อน
ยิงกันยิงกันยิงกัน
มึงเอาอยู่บ่
เออ
เอามึงเอาอยู่บ่
เออ
แม่ถาม
เอาเอารถตัว
เอาเอาเอาแก้ว
มา
เอาแก้วตาเข่าไก่เนาะ
อืมเอาละ
มึงก็เอาอยู่ดิ
ยังไงไง
เอามาถึกเอามาโลด
บอกอย่าเพิ่งจะสิเอาอยู่บ่นี่
มันแม่นเอามาหมดโลดนี่นะ
เดี๋ยวแบ่งเขาเนี่ย
มันแบ่งมาได้
มอมนี่ขวดอยู่ใจเย็น
เออไอ้นั่นแกกินแก้วเดียวเลย
อืม
อือใจเย็น
มันเย็นไม่ได้
เออ มัน
มันเย็นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ แยก
มันเย็นไม่ได้ตัวนี้
เอาแบ่งกันเอาเย็บใจเย็นๆนี่นี่กินกินนี่
ไม่ใช่เขามีอยู่กินอย่าเพิ่งกินเออ
แบ่งเขาเนี่ยเอา
จะแบ่งอยู่เออ
อะของแท้แซ่บบ่เป็นยังไง
บอก
อะ
มันเปรี้ยวๆเข้มๆอืมมันหน่อยโพด
เอากินกินเอากินกินเดี๋ยวเท่ไหมเดี๋ยวเขาเท่ไหมเอา
อืม
เออส้มมันกับแก้มมัน
เอากินกินใส่มือเอามือหยิบกินดิ
อืม
เออ
น้ำมันไปทางน้ำของแซ่บนี่ของแซ่บแซ่บบน
อืม
ฮะ
อืม
ยังบ่ทันได้สร้างเลยตั้งแต่สงกรานต์มาเนี่ย
ของแซ่บเออแซ่บ
อื ม
เอาป้อนกัน
อื ม
หักบ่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 หัก
อืม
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 เอา
มาว่าให้
เอากินฮื้อวะ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เอาดิก่อนคำหนึ่ง
อืม อืมอืม
อือลองเบิ่ง
อ่ะ
อืม
อืมดีวะ
อืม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 
อืม
เอาเอานี่เอาตอนนี้เอาตอนนี้เอาตอนขาวๆนี่กิน
อืม
อืม
เอา
เอา
โอ้ย
โอ้ยอย่างกัน
เอาเฮียนี่ไอ้ยเดียวดีนี่ยะเลย
เออ
เอาเถอะ
ว้าเอากินกินมึงก็กินเอาพี่ปองเอาเอาใครใครอ่ะ
อื ม
พี่เอาตัวใด
ไอ้กูอยากวันกูอยากเนาะก็บ่
กึบ
อืมอืม
อืม
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยระ
อืม นะ
ระวังเหล่า
เหี้ย
ถามก่อน <laughs> ระวังเหล่ากับกับเข่าจะมักเนี่ยอ่ะเดี๋ยวถามเนี่ยเอาระวังเหล่ากับเข่าแล้วครับที่ถามว่าป้าจางซีเรียสกินยังอ่ะบอกมา
น้ำ
น้ำกินน้ำเปล่าใช่ไหมอ่าน้ำเปล่าก็จับไปเอา
จัดมา
เอาก็น้ำเปล่าก็จัดให้แล้วครับ น้ำเปล่าไงจะอยากกินน้ำเปล่าเอาก็ถามว่าเรากับเขาจะอยากกินยังจะอยากกินน้ำเปล่าแม่นปะล่ะอยากกินน้ำเปล่าก็จัดน้ำเปล่าให้เจอเหมือนกันแม่นปะล่ะ
เร็วเลยว่ะ อืม น้ำ
เอาก็น้ำก็น้ำก็บอกว่านี่ก็น้ำ
ใสใสใส
อ่าน้ำใสเออ
กินไปไหนกูใจ
น้ำเดียวน้ำเดียว
มันมันแหมมันนักพูด
น้ำเดียวน้องไอ้นี่โมนักหรอกนี่เออมันจะแซ่บบ่บาดก็อยากถามว่าแซ่บบ่ครับเดียว
อย่ามือตีหรอกเอ้ย
ก็อยากถามว่าแซ่บบ่เอาโอ้ยท่านผู้ชมเป็นเมืองไหนว่าแซ่บบ่
โอ้ เอออย่ามันเบิดเลย
แซ่บบ่
ของแซ่บเลย
บ่แซ่บยกโป้เอ้ยขาดบ่ขาดบ่ขาดบ่โซ่โซ่นิ้วกันขาดบ่ขาดบ่
ยังจะ
เดี๋ยวกูท่า
เชิญมากูเตะ
เออเซ่บบ่กูเตะ
เอาอีกครั้งนี่เดี๋ยวใจเย็น
นั่นนั่นนั่นไปค้นหาแต่แนวอาหารแต่แนวเปรี้ยวด้วยนั่นนิสัย
งอมน้ำน้ำเนี่ย
เดี๋ยว
เอาซ้ำนี่ละเอา
ถ้าชอบผมโปรดติดตามผมด้วยนะครับผม ครับ เย้ครับผม ขอบคุณครับทุกท่าน